น้องๆคนรุ่นใหม่เพิ่งบรรจุใหม่หรือว่ารับราชการมาไม่นานฟังให้ดีนะครับคลิปนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากว่ามีประเด็นนิดหนึ่งนะครับการที่ผมอัดคลิปแล้วก็บอกว่าอิจฉาคนบรรจุใหม่ที่จะได้ออมเพิ่ม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็คือมันก็ไม่ได้ประเด็นอะไรดราม่าอะไรมากหรอกครับเพราะว่าผมเอาอยู่นะครับ <laughs> ผมนะเอาอยู่แต่ว่าก็เห็นบางคอมเมนต์แหละที่คอมเมนต์พูดจาไม่ค่อยดีก็ก็มีปัญหานิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องเข้าใจว่า คือไม่รู้นะครับว่าทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเพจนี้ช่องเนี้ย ส่วนใหญ่อะ คือเป็นข้าราชการนะครับแล้วเราก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเนี่ยดังนั้นคำพูดคำจาสุภาพนิดนึงนะครับไอ้คำที่ไม่สุภาพก็ก็เอาไปไว้ใช้ที่บ้านนะครับหรือพื้นที่ทำงานหรือที่อื่นๆนะครับแต่สำหรับในช่องตรงเนี้ยก็อยากให้ทุกคนใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นอย่างเป็นมิตรนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นอะไรยังไงนะครับแต่ในพื้นที่ตรงนี้ผมอยากจะดึงความเป็นข้าราชการ กลับมานะครับแล้วเราก็มาพูดคุยกันนะครับแต่บางครั้งมันก็มีบ้างแหละที่ผมอาจจะทำคลิปในทำนองที่แบบ กระตุ้นนะครับ ในมุมมองของผมอ่ะผมคิดว่ามันเป็นการกระตุ้นนะครับแต่เพื่อนผมหลายคนบอกว่ามึงอ่ะปั่น <laughs> เพจปั่นแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าช่องนี้เพจนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันมานิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าท่านจะแสดงความคิดเห็นยังไงก็ไม่กระทบกับไทม์ไลน์ที่ผมวางแผนเอาไว้ว่าผมจะทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่ก็ได้รู้กันว่าเฮ้ยแต่ละท่านรู้สึกอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรื่องประเด็นเรื่องคนบรรจุใหม่เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันนะครับก่อนอื่นนะครับฝากท่านคิดนิดหนึ่งนะครับว่าช่องนี้เพจนี้เป็นอย่างไรในสายตาท่านนะครับแต่ไม่ต้องห่วงแสดงมาความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับเพราะไม่ว่าท่านจะแสดงความคิดเห็นยังไง ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกังวลเอาละพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันว่าทำไมผมถึงอิจฉาคนบรรจุใหม่ครับ จากคลิปก่อนๆนะครับที่ลงนะครับว่าอิจฉาคนบรรจุใหม่นะครับ ที่ออมได้แจก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ว่าจะใน เพจในหรือว่า TikTok นะครับซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎหมายบังคับออมเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนแล้วก็สามารถออมเพิ่มได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันแล้วเนี่ยเท่ากับ สามสิบ นะครับแต่รัฐน่ะสมทบเท่าเดิมนะครับสมทบเท่าเดิมก็คือสมทบ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชดเชยอีก สองเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครออมเต็มแม็กเนี่ยเท่ากับว่ามีเงินเก็บ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดง่ายๆก็คือเงินเดือนเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากออกมาออมกบข สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีส่วนของรัฐให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในระยะ เอาไปลงทุนเดือนละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับซึ่งผมเองก็เลยลองเอาตัวอย่างมาคำนวณคร่าวๆนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวมากเลยนะแล้วก็น้องๆที่ บรรจุใหม่นะครับก็ลองเอาไอเดียนี้ไปคิดดูนะครับถ้าท่านชอบก็ลองดูว่า เมื่อท่านเห็นภาพแล้วเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับอ่ะละเดี๋ยวเราไปคิดคำนวณกันเล่นเล่นๆนะครับสมมติว่ารับราชการหนึ่งปีถึงสามสิบห้าปีนะครับข้อข้อมูลนี้นะครับเป็น ข้อมูลการคำนวณคร่าวๆนะครับไม่ได้เกิดจากตัวอย่างจริงนะครับ บรรจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็เกษียณที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับใครที่ไปไม่ถึงแท่งนี้ก็อาจจะได้น้อยกว่านี้นะครับแต่นี่เราก็คิดไว้ก่อนว่าเออเป็นคนที่จบปริญญาตรีนะแล้วก็ตั้งใจทำงานนะแล้วก็ไปสุดแท่งได้ในระยะเวลาสามสิบห้าปีนะครับ ไม่มีการออมเพิ่มนะครับ หัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีสมทบแล้วก็ชดเชยนะครับตรงนี้เราคำนวณก่อนนะ แล้วก็คำนวณออกมาแล้วเนี่ยผลตอบแทนคาดว่าจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะตรงนี้นะครับเมื่อเกษียณนะครับจะได้เงินประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับสองล้านกว่าบาทเท่าละ ทีนี้สองล้านกว่าบาทเนี่ยเป็นเงินสะสมที่กฎหมายบังคับ สี่แสนห้าหมื่น เป็นเงินสมทบอีก สี่แสนห้าหมื่น เป็นเงินชดเชยนะครับก็คือเอาช่องพวกนี้รวมกันนะครับ รวมกัน เห็นไหมครับว่ารวมแล้วเนี่ยส่วนตรงนี้เป็นเงินประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับประมาณหนึ่งล้านสองแสนนะครับ เป็นเงินเท่ากับหนึ่งล้านสองแสน แต่ผลตอบแทนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับแล้วสะสมมาเรื่อยๆทำให้งอกขึ้นมาอีกหนึ่งล้านบาทนะครับกลายเป็นเงิน สองล้าน สองแสนกว่าๆนะครับประมาณนี้ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวลองไปดูสมมุติว่ามีข้าราชการท่านหนึ่งนะครับที่บ้านมีฐานะ นะครับแล้วก็พูดง่ายคือน้องเขาก็ยังอาศัยที่บ้านอยู่นะครับทำให้ค่าใช้จ่ายน้อยก็เลยกดออมเพิ่ม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณสิบกว่าปี นะครับแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มสร้างครอบครัวนะครับก็ ลำบากแล้วเลิกออมเพิ่มนะครับไม่มีการออมเพิ่มใดๆ นะครับตรงนี้ ทำให้ ดูนะครับ ช่วงแรกออมเพิ่ม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังๆมาไม่ออมเพิ่มละ คำนวณนะครับที่ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหมือนกันนะครับจะมีเงินกบข.ประมาณ สี่ล้านแปดแสนบาทนะครับอันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติคำนวณดูนะครับ เป็นคนที่ค่อยๆออมเพิ่มปีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเมษาอ่ะเพิ่มสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตุลาเพิ่มสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆขยับนะครับ ปีแรกก็ขึ้นเป็น สอง สี่ หก แปด สิบ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ พอถึงสักระยะหนึ่งก็ชีวิตก็เริ่มมีครอบครัวมีค่าใช้จ่ายนะครับก็เขาก็เลยวางแผนว่าเอ้ยจะออมกบขไม่เกิน สี่พัน นะครับถ้าเงินเดือนสูงขึ้นทำให้ยอดเงินมันเกิน สี่พัน ค่าใช้จ่ายเขามากขึ้นเขาก็ทำการปรับลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบ ไล่ลงมานะครับเพราะเงินเดือนสูงขึ้นนะครับเงินกบขก็มากขึ้นเขาก็เลยต้องปรับเปอร์เซ็นต์การออมลดลงนะครับแต่ให้คงที่ไว้ที่ สาม สี่พัน บาทไม่ไม่เกิน สี่พัน บาทต่อเดือนนะครับไม่เกิน สี่พัน บาทพอเกินเขาก็จะปรับลด เอาละเงินทั้งหมดนะครับคาดหวังผลตอบแทนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ วันสุดท้ายไอ้วันเกษียณก็จะได้ประมาณสี่ล้านแปดแสนบาทนะครับเท่ากันเห็นไหมครับว่าจากตัวอย่างเนี่ยที่ผมกำลังจะคิดให้ดูว่า ระหว่างคนที่ไม่ออมเพิ่มนะครับไม่ออมเพิ่ม ได้เงินสองล้าน คนออมในช่วงแรกนะครับได้เงิน สี่ล้านแปดนะครับคนที่ ออมแต่ไม่มากนะครับแต่ออมตลอดนะครับก็ได้สี่ล้านแปดเท่ากันนะครับ ถึงตรงนี้อยากจะบอกนะครับว่า สำหรับคนที่ไม่ออมเพิ่มนะครับก็จะก็จะมีเงินสองล้านคนที่ออมเพิ่มก็สี่ล้านแปด นะครับ ตรงนี้แหละ ที่เราต้องเข้าใจว่าคนเนี้ยได้เงินเท่าไหร่นะครับได้ใช้เต็มๆเลยนะครับได้ใช้เต็มๆส่วนคนนี้นะครับคนที่ออมช่วงแรกๆเงินก็จะใช้เงินประมาณ แปดแสน กว่าบาทในการออมนะครับ ส่วนคนที่ ออมอยู่เยอะนะครับก็จะใช้เงินประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ ที่ต้องใช้ในการออมนะครับเห็นไหมครับว่า อ่ะคนนี้เราไม่พูดถึงนะเราพูดถึงคนนี้ คนเนี้ยใช้เงินแค่ช่วงนี้นะครับ แปดแสนกว่าบาทนะครับทำให้มันงอกเงยขึ้นมานะครับ ในอัตราส่วนที่ได้เท่ากับ คนที่ออมระยะยาวแต่ใช้ ทุนน้อยๆทีละนิดทีละนิดนั่นเป็นเพราะว่าเงินที่เขาออมในช่วงแรกอ่ะมันมีเวลาให้มันทบต้นทบดอกนานนะครับแต่สำหรับคนที่ออมนะครับทีละนิดทีละนิดเนี่ยออมอยู่ตลอดอ่ะมันมีเวลาให้มันทบต้นทบดอกน้อยอ่ะมีเวลาให้มันทบต้นนานนะครับแต่ว่ายอดมันน้อยมันก็เลยต้องอาศัยสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นลักษณะของการออมกับกบขนะครับกับกบขนะครับอันนี้ก็เป็นการออมในช่วงต้นนี่แหละครับที่ผมบอกว่าน้องๆบรรจุใหม่บางคนเนี่ยถ้าสามารถยื้อไว้ได้นะครับว่าจะ ไม่เป็นหนี้หรือว่าเป็นหนี้ให้ช้าลงเกาะที่บ้านให้นานที่สุดนะครับก็จะทำให้สามารถออมเยอะๆได้นะครับ เป็นไงบ้างครับเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับว่าระหว่างคนที่ไม่ออมเพิ่มแล้วก็ออมเพิ่มในช่วงแรกแล้วก็ทยอยออมเทีละนิดเทีละนิดผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองไม่ได้มีเจตนาที่จะมาบอกว่าเฮ้ยคนที่ไม่ออมนั้นผิดนะหรือว่าใครออมเพิ่มนะเจ๋งนะเก่งนะอันนั้นไม่ได้ใช่วัตถุประสงค์นะครับเพียงแต่ว่าผมอยากทำให้เห็นว่าเออเฮ้ย คนที่ไม่ออมแสดงว่าเขามีเหตุความจำเป็นนะครับพอในระยะยาวเขาก็รับผลนั้น ถ้าสมมติว่าเขาไปซื้อที่ดินเขาก็มีที่ดินในตอนปลายเขาอาจจะมีทรัพย์สินสมบัติมากกว่าก็ได้หรือถ้าเกิดใครที่ไม่อดออมไม่ใช้อ่าไม่ออมไม่เก็บใช้หมดอยู่ตลอดท่านก็จะไปมีปัญหาตอนเกษียณแต่สำหรับใครที่ออมในช่วงแรกเยอะท่านก็จะเห็นภาพนะครับหรือว่าใครทยอยออมออม ซึ่งสิ่งต่างๆทั้งหมดที่ผมทำมาคือทำข้อมูลมาให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะการคำนวณมันเป็นแบบนี้นะแต่อย่าลืมนะครับว่าการคำนวณการลงทุนมันไม่เหมือนการฝากธนาคารที่เราจะเอา สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มาตั้งได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการลงทุนมันมีความผันผวนลองศึกษาข้อมูลให้เข้าใจ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์และทุกคน เห็นภาพตามผมไหมครับว่าการออมในช่วงต้นๆนะครับ นั้นมีความสำคัญมากเพราะมันทำให้เงินก้อนมันมีเวลานะครับผมถึงอัดคลิปมาแล้วก็บอกว่าอิจฉาคนรุ่นใหม่ออมเพิ่มตั้งแต่จบนะครับผม